Sorry ass DJ.
You can get some.
สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่ง ยมเมืองประชา กับช่อง TV มาตรฐานสู่ความนิยม ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ที่สนับสนุนรายการช่อง TV มาตรฐานสำหรับคลิปนี้อย่างเป็นทางการนะครับ บริษัท AP Smart จำกัด บริหารงานโดยคุณอภิชาติอ่อนน้อม หรือที่วงการไฟฟ้ารู้จักกันดี เฮียบอย เจ้าพ่อยักษ์ใหญ่แห่งวงการ LED เป็นบริษัทนำเข้าและจัดจำหน่ายอุปกรณ์ไฟฟ้าและหลอดไฟ LED ทุกชนิด ภายใต้แบรนด์ BEWON LIGHTING กับสโลแกนที่เข้าถึงหัวใจผู้บริโภค สว่างนานไม่กลัวดับ เพื่อชีวิตที่ง่ายขึ้นสำหรับวันนี้ผมมีเกมการแข่งขันหมากรุก ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ในงานขุนมะขามหวาน ซึ่งแข่งกันเมื่อช่วงธันวาคมปี 2562 ในรอบ 16 คน ซึ่งเป็นการพบกันระหว่าง อาจารย์บุญสืบปะทะกับโบลา มือดีจากประเทศกัมพูชา เกมนี้ถือว่ามีประโยชน์กับพวกเรามากนะครับ เป็นการเปิดลูกม้าโยงขวาบรรลือโลกปะทะกับม้าโยงขวาอิทธิฤทธิ์การจัดวางตำแหน่งตัวใหญ่ของหมาก ถือว่าสำคัญทีเดียว พวกเราไปรับชมเกมกันเลยครับผมสำหรับหมากฝ่ายขาวทางด้านผู้ชมนะครับ เป็นของโบลาชาวกัมพูชานะครับ ถือว่าเป็นมือดีทีเดียว ส่วนหมากฝ่ายแดงเป็นของอาจารย์บุญสืบแผ่นนี้ที่พวกเราเห็นอยู่เป็นแผ่นที่2นะครับ แผ่นแรกนั้นผลออกมาเสมอกันสำหรับใครชนะแผ่นนี้ก็จะเข้าสู่รอบ 8 คนสุดท้ายนั่นเองนะครับ เปิดเกมมาแผ่นที่2โบลาเป็นฝ่ายเดินก่อนนะครับ ขึ้นม้ามาณตำแหน่งงองู2โคนเองเตรียมความพร้อมขึ้นมาณตำแหน่งชอชิง7 โคนก็ขึ้นมาเตรียมความพร้อมเช่นกันณตำแหน่งคอควาย2ม้าเองขึ้นมาณตำแหน่งจอจาน7สำหรับงานนี้ที่เราเห็นอยู่เป็นการแข่งขันในงานจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ เมื่อช่วงเดือนธันวาคมปี 2562 ในงานขุนมะขามหวานนั่นเอง สำหรับในรอบ 16 คนนี้นะครับ บรรจบมาพบกันสำหรับมือดีของกัมพูชาถือว่ามีชื่อเสียงมากทีเดียวสำหรับโบราแม่ก็ต้องมาดูว่าจะสามารถผ่านอาจารย์บุญสืบไปได้หรือเปล่านะครับเซียนแหว่งของเรานั่นเอง เม็ดขึ้นมาหน้าตำแหน่งขอจิง2อีกครั้งหนึ่ง เม็ดเองก็ขึ้นมาหน้าตำแหน่งคอควาย7ของอาจารย์บุญสืบนะครับเบี้ยทิ่มสูงขึ้นมาทันทีณตำแหน่งขอไข่4เบี้ยเองก็ปูขึ้นไปณตำแหน่งคอควาย5นะครับ ทุกครั้งที่คู่ต่อสู้ปูเบี้ยสูงหน้ามาขึ้นมานะครับเราเองนะครับเป็นหมากเดินที่หลังจะต้องปูสูงขึ้นไปทันทีเบี้ยหน้าโคน ลักษณะเดียวกันถ้าเราขึ้นเบี้ยหน้าโคนนะครับฝ่ายรับก็จะทิ่มสูงเบี้ยหน้าม้ามาเช่นกันนี่คือตัวแก้เบี้ยไม่ให้เสียเปรียบนอกในนั่นเองนะครับหรือลักษณะว่าเบี้ยทิ่มสูงมาเป็นเบี้ยมหามนเทียน เบี้ยเองก็ปูขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับณตำแหน่งฉอชิง4เบี้ยก็ทิ่มสูงขึ้นไปนะครับณเบี้ยหน้าม้าทางแกนซ้ายของอาจารย์บุญสืบ เบี้ยคู่กลางกระดานปูขึ้นมา เบี้ยตำแหน่งงองูก็เปียปูเบี้ยคู่ขึ้นไปเช่นกันนะครับกลางกระดานให้ โบราเปิดเป็นม้าขวาขึ้นมาทันที ม้าเองก็ขึ้นมาณตำแหน่งคอควาย6เป็นม้าขวาเช่นกัน เม็ดขึ้นสู่กลางกระดานอีกครั้งหนึ่งของโบรา อาจารย์บุญสืบก็นำเม็ดขึ้นสู่กลางกระดานเช่นกัน ว่าแล้วโบราก็เปิดโคนเตรียมความพร้อมขึ้นมาเป็นโคนเทียมเม็ดนะครับในจังหวะนี้ม้าขวาส่งม้าขวาบรรลือโลกนั่นเอง อาจารย์บุญสืบก็เปิดโคนเตรียมความพร้อมขึ้นมาแต่เป็นโคนผูกเม็ดนะครับ เขาเรียกว่าทรงม้าขวาอิทธิฤทธิ์หรือทรงม้าขวามาตรฐานนั่นเอง โคนเองขยายออกแกนซ้ายนะครับของโบรา โคนเองก็ขยายออกแกนซ้ายเช่นกันของอาจารย์บุญสืบ โบราเห็นว่าทุกอย่างพร้อม ก็เลยนำขุนเข้าป้อมวังนอกณตำแหน่งคอควาย2ครับผม อาจารย์บุญสืบชิงความได้เปรียบนะครับเปิดโคนทางแกนซ้ายขึ้นไปเป็นโคนก้าวร้าวทันทีในตำแหน่งที่ยังไม่ได้ขึ้นขุนแต่อย่างใดนะครับเรามาติดตามดูแต้มนี้แหมเป็นแต้มที่น่าศึกษานักจดจำตำแหน่งขุนนะครับยังไม่ขึ้นแต่ชิงทีเดินแหมเขาเรียกว่าชิงมือเปิดทำก่อนนั่นเอง โบราเปียปูเบี้ยคู่ริมกระดานขึ้นมานะครับณเบี้ยตำแหน่งกอไก่4 จังหวะนี้นะครับอาจารย์บุญสืบ กลัวจะถูกทิ่มเบี้ยสูงหน้าม้าเป็นเบี้ยมหามนเทียนแต้มนี้หรือเปล่าม้าถึงกับต้องสลับไปเป็นม้าอุปการขวาแหมย่อมเสียเปรียบแน่นอนนะครับจังหวะนี้ก็เลยใช้เวลาคุ้นคิดหรือจะทิ่มเบี้ย มหามนเทียนแกนซ้ายนี้ครับทิ่มไล่มานั่นเองใช้เวลาคุ้นคิดอยู่พักใหญ่แหม สำหรับสปอนเซอร์ที่สนับสนุน ช่อง TV มาตรฐานอย่างเป็นทางการของเรานะครับบริษัท AP Smart จำกัด ภายใต้แบรนด์ B1 นะครับโดยการบริหารงานของคุณอภิชาติอ่อนน้อมนะครับหรือเรารู้จักกันดีในนามว่าเฮียบอยแม่ ทำเกี่ยวกับหลอดไฟ LED B1 นะครับสว่างนานไม่กลัวดับเพื่อชีวิตที่ง่ายขึ้น มาถึงจังหวะนี้นะครับอาจารย์บุญสืบก็นำเบี้ยกินตัดเข้าไปทันทีเพื่อต้องการไม่ให้ทิ่มเบี้ยสูงเบี้ยมหามนเทียนแต้มนี้นะครับ นี่แน่กินตัดสวนเข้าไปแล้วนะครับ ว่าแล้วคนก็กินขึ้นมานะครับเพื่อต้องการได้เปรียบเบี้ยนอกในนั่นเอง อาจารย์บุญสืบนำเม็ดไล่โคนทันทีนี่แน่ขึ้นมาไม่ได้นะครับโคนจังหวะนี้ โคนเองถึงกับถอยลำลงไปทีเดียวณตำแหน่งกอไก่3อีกครั้งหนึ่ง เมื่อโคนถอยเรามาดูการ กินละลายเบี้ยนะครับ ว่าเชิงเบี้ยใครจะดีกว่าว่าแล้วเบี้ยณตำแหน่งงองู5ก็กินตัดสวนเข้าไปทันทีณตำแหน่งจอจาน4นี่แน่ กินแต้มนี้เพื่อไม่ต้องการให้เบี้ย ทิ่มไล่เม็ดนั่นเองนะครับ ว่าแล้วเบี้ยตำแหน่งงองู3ก็กินตัดสวนเข้ามาทันที ยังคงเป็นเบี้ยคู่กลางกระดานอยู่นั่นเอง เบี้ยทางแกนซ้ายของอาจารย์บุญสืบก็กินตัดสวนเข้าไปอีกนะครับณตำแหน่งชอช้าง5กินตัดสวนเข้าไปทันทีนี่นะ หลายทีเดียวแต้มนี้นะครับ โบราณนำเบี้ยกินตัดสวนคืนเข้ามายังคงเบี้ยคู่กลางกระดานเช่นเดิมนะครับ เรามาดูเบี้ยถึงตอนนี้นะครับแหมถือว่าเม็ดของ อาจารย์บุญสืบตำแหน่งยืนได้ดีทีเดียว ไม่มีตัวไหนมานะครับถ้าเม็ดมาถึงจะกินทีเดียวแล้วทิ่มเบี้ยตัวนี้สวนขึ้นไปนะครับว่าแล้วอาจารย์บุญสืบก็ทิ่มเบี้ยสูงสวนขึ้นไปทันที เพื่อต้องการให้โบราทิ่มสูงขึ้นมานะครับแหมแต่นี้ก็จะเป็นจุดอ่อนนั่นเองเพราะไม่มีตัวผูกอย่างถาวรแหมเมื่อต่อเม็ดทิ้งนะครับตัวนี้ก็จะเป็นจุดอ่อนทันที ต้องการทำเป็นแท่นม้าณบ่อนี้นั่นเอง โบราเองนะครับ เห็นจังหวะนี้แล้วก็เลยทิ่มเบี้ยสูงหน้าเม็ดขึ้นมาทันทีหน้าตำแหน่งจอจาน5ชิงความได้เปรียบเบี้ยไว้ก่อนนั่นเอง ถึงจังหวะนี้อาจารย์มูลสืบเห็นว่าทุกอย่างพร้อมต้องการให้เรือผูกถึงกัน ก็เลยนำขุนเข้าป้อมวังนอกณตำแหน่งฉอชิง7ครับผม โคนเองช่วยมา เสริมเกมบุกอีกครั้งหนึ่งณตำแหน่งงองู3นี่นะ ว่าแล้วอาจารย์บุญสืบนำเรือทางแกนซ้ายนะครับออกคลองทันที เพื่อต้องการคลองเรือไว้ก่อนนั่นเอง โบราณนำเรือมาต่อทิ้งทันทีนะครับณตำแหน่งชอช้าง1นี่แน่ มาเองขึ้นแท่นบ่อนะครับจังหวะเป็นมือทำเกาะกินเม็ดแต่นี้ใส่ทีเดียวนะครับ เม็ดลอยอยู่นั่นเอง โบราใช้เวลาคุ้นคิดจะนำเม็ดขึ้นมาสวนต่อเลยหรือเปล่านะครับหรือว่า จะนำเรือมาผูกแต้มนี้ เรืออาจจะออกคลองมาเจาะแจ๊ะแต้มนี้นั่นเอง จังหวะนี้ก็เลยนำม้าถอยลงไปผูกเม็ดณตำแหน่งฉอชิงหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง นี่แน่ เมื่อม้าไปผูกนะครับม้าอีกตัวขยายออกแกนขวาทันทีเป็นม้าอุปการขวาณตำแหน่งกอไก่5เพื่อกันไม่ให้โคนขึ้นมาแต้มนี้นั่นเอง ดูการวางตำแหน่งตัวใหญ่ของอาจารย์บุญสืบนะครับพวกเราสามารถนำไปจดจำได้ ซึ่งเป็นม้าโยงขวาปะทะกับม้าโยงขวานั่นเอง ในจังหวะนี้นะครับ โคนเองก็ถอยกลับไปตั้ง ลำอีกครั้งหนึ่งหน้าตำแหน่งขอไข่2นะครับ ทำหน้าที่ตนเองเสร็จแล้วนะครับได้เปรียบเบี้ยนอกในนั่นเอง โคนเองก็ขึ้นมาเตรียมความพร้อมนะครับณตำแหน่งคอควาย6เตรียมที่ สลับตำแหน่งกับม้านั่นเองนะครับ ขุนเองถอยมาผูกเม็ดไว้ก่อนณตำแหน่งงองู2เพื่อที่จะดึงม้ากลับมาใช้งานนั่นเองเม็ดก็จะได้ไม่ขาด เมื่อขุนไปผูกนะครับ ม้าอีกตัวก็สลับตำแหน่งลงมาณตำแหน่งจอจาน7เป็นตำแหน่งตั้งต้นสตาร์ทอีกครั้งหนึ่งเพื่อต้องการนำโคนลงบ่อนี้นั่นเองนะครับ โบราเองนำม้าขึ้นมาณตำแหน่งชอช้าง3เกาะกินโคนทางแกนซ้ายนะครับซึ่งเป็นโคนก้าวร้าว นี่แน่ โคนถึงกับถอยลงมา ตั้งลำใหม่ณตำแหน่งชอช้าง6อีกครั้งหนึ่ง เบี้ยเหลี่ยมปูขึ้นมานะครับ เตรียมที่จะมาทิ่มไล่โคนแต้มนี้นั่นเอง อาจารย์บุญสืบเตรียมความพร้อมที่กำลังจะถอยโคนก็เลยนำขุนลงมาณตำแหน่งชอชิง8อีกครั้งหนึ่ง เพื่อให้โคนกลับมาแทนที่แต้มนี้นั่นเอง หรือว่าในช่วง5นาทีนี้นะครับ โบรามือดีจากกัมพูชาทำได้ดีทีเดียวนะครับแหมอาจารย์บุญสืบถึงกับถอยลงมาตั้งรับ เบี้ยทิ่มไล่โคนทันทีทางแกนขวา นี่แน่ โคนถอยกลับลงมาณตำแหน่งฉอชิง7อีกครั้งหนึ่งแม่ ดูทิศทางโคนนะครับจะกลับไปเสริมแม่2ตัวนี้หรือเปล่าแม่ เราเห็นไหมครับจากโคนทางแกนซ้ายซึ่งเป็นโคนก้าวร้าวนะครับสุดท้ายถอยเป็นทิศทางโคนกลับมาแม่ถ้ามายืนตรงนี้ถือว่าแข็งแรงทีเดียว ขุนเองขยับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับณตำแหน่งจอจาน2โคนเองลงบ่อทันทีณตำแหน่งงองู5นี่แน่ โบราเห็นว่าโคนมาแต้มนี้นะครับดูอึดอัดทีเดียวนะครับก็ใช้เวลาคุ้นคิดอยู่พักใหญ่ เมื่อมาขึ้นมาณ จังหวะนี้นะครับก็เลยถอยม้าลงไปสลับตำแหน่งณตำแหน่งงองู2อีกครั้งหนึ่งนี่แน่ โคนเองนะครับ ถอยเซตตัวเองลงมาณตำแหน่งจอจาน8แม่เตรียมที่จะไปหนุนเกมบุกแต้มนี้นั่นเอง โคนเองก็บุกขึ้นมาณตำแหน่งขอไข่3เตรียมที่สลับตำแหน่งกลับไปช่วยพวก ตอนนี้ เป็นการขยับขยายตำแหน่งตัวใหญ่นะครับเพื่อให้ลงตำแหน่งที่เหมาะสมนั่นเอง โคนขึ้นมาแล้วนะครับณตำแหน่งงองู7อีกครั้งหนึ่ง จากแกนซ้ายสุดนะครับแม่ สามารถหมุนตัวเองมาถึงอย่างนี้เลยได้เลยนะครับ โคนเองถอยลงไปณตำแหน่งคอควาย2นะครับ ขุนเองขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งณตำแหน่งฉอชิง7แม่เพื่อต้องการให้เรือผูกถึงกันนั่นเอง ขุนก็ขยับมาผูกม้าไว้ก่อนนะครับเตรียมที่จะดึงม้าไปใช้แม่เตรียมที่จะดึงเรือออกมาใช้งานนั่นเองม้ายังลอยอยู่ อาจารย์บุญสืบเห็นว่าทางแกนขวานะครับสามารถเปิดเกมบุกได้ก็เลยทิ้งเบี้ยสูงขึ้นไปณตำแหน่งขอไข่5อีกครั้งหนึ่งนี่แน่ อาจารย์บุญสืบ มองหาแผลได้ก่อนนะครับก็เลยเปิดเกมบุกทางแกนขวานี้แล้ว โบราเองนะครับก็นำเรือมาจอดณตำแหน่งขอไข่1นี่แน่ แต้มนี้เป็นแต้มหลอกทีเดียวนะครับกินไปถึงกับเรือมากดกินคืนได้ทันทีนะครับ ไม่มีตัวใดมาสามารถผูกได้ อาจารย์บุญสืบเห็นว่ากินไปนะครับก็ถึงกับโดนกินคืนจากเสียของเรือด้วย ว่าแล้วก็นำโคนขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งณตำแหน่งคอควาย4นี่แน่ ในจังหวะนี้ทำท่าที่จะต่อโคนทิ้งแล้วนะครับ เม็ดเองนะครับ ขึ้นมาต่อทันทีณตำแหน่งงองู4นะ นี่แน่ เม็ดกินเม็ดทันทีจังหวะนี้นะครับนี่แน่ โบราเองนะครับ จังหวะนี้ไม่ได้ใช้เบี้ยกินอย่างใดนะครับก็เลยนำโคนกินเม็ดทันที นี่ไง แม่ทำให้โคนของอาจารย์บุญสืบไปอยู่บนแท่นสวยงามทีเดียว โคนอีกตัวก็ลำเลียงขึ้นมาตั้งรับณตำแหน่งคอควาย6แม่เพื่อมารับโคนตัวนี้นั่นเอง โบราเห็นว่าโคนอาจารย์บุญสืบแรงมากนะครับก็เลยนำโคนณตำแหน่งคอควาย2มาต่อทิ้ง นี่แน่ แม่ อาจารย์โบราณนี่ร้ายทีเดียวนะครับแต้มนี้ อาจารย์บุญสืบมองเห็นว่าโคนสามารถออกทางช่องนี้เพื่อไปตำแหน่งไล่ม้านั่นเองแม่แต่ลงไปโบราเองก็สามารถไหลโคนขึ้นมาไล่ม้าเช่นกันนะครับต่างคนต่างไล่ม้า อาจารย์บุญสืบสามารถยกม้าหลบมาได้แม่ก็ถือว่า2ติดทีเดียวแม่เบี้ยตัวนี้ยังขาดอยู่นะครับ ว่าแล้วมาต่อโคนอาจารย์บุญสืบไม่เล่นด้วยนะครับก็เลยนำโคนลงไปไล่ม้าทันทีณตำแหน่งงองู3อีกครั้งหนึ่ง นี่ไง แต้มนี้ โบราทำท่าจะไม่ดีนะครับโคนแรงเหลือเกินลงไปบุกไล่ม้า ถึงใกล้เคียงกับขุนทีเดียว โบราณนำโคนขึ้นมาไล่ม้าทันทีณตำแหน่งขอไข่4ต่างคนต่างแลกม้าหรือเปล่านะครับอาจารย์บุญสืบกินไปแม่ขุนถึงกับติดโคนแม่ทำให้โคนตายด้วยนะครับ จังหวะนี้ยังไม่ได้กินม้าแต่อย่างใดแต่ยกม้าอุปการขวานะครับถอยลงมาตั้งรับณตำแหน่งขอไข่7 เป็นทีแก้ของโบลามั่งนะครับจังหวะนี้ ม้าเอง ก็หลบโคนนะครับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งหน้าตำแหน่งฉอชิง3จานบุญสืบกินเบี้ยฟรีทันทีนะครับหน้าตำแหน่งกอไก่4แม่เบี้ยฟรีไป1ตัวแล้ว โบลาจะนำเรือมากดกินคืนหรือเปล่าแม่โคนสามารถผูกได้นั่นเอง เรือเองย่อของขึ้นมาหน้าตำแหน่งขอไข่2 หัวโคนจะไหลลงมานั่นเองนะครับ จุดอ่อนของโบราณที่เห็นอยู่นะครับ ก็จะเป็นเบี้ยหน้าตำแหน่งฉอชิงสี่นั่นเอง จารย์บุญสืบว่าแล้วนำเรือไปกดกินเบี้ยฟรีทันทีนะครับเป็นการจี้จุดอ่อนอีกครั้งหนึ่งณตำแหน่งชอช้างสี่นี่ไง จะถอยโคนไปผูกหรือเปล่านะครับ ม้าก็จะลงบ่อนี้ทันทีนะครับแหมถ้าจังหวะถอยโคนไป โบราณนำเรือมาต่อทิ้งทันทีณตำแหน่งยอหญิงสี่ จารย์บุญสืบซ้อนเรือทันที โบราณเห็นว่าเรือสองลำแรงนะครับ กดกินม้าแต้มนี้ด้วยว่าแล้วตัดเรือทิ้งไปหนึ่งลำณตำแหน่งชอช้างสี่ จารย์บุญสืบนำเรือกินกลับมาแทนที่เดิมอีกครั้งหนึ่ง ชักจะไม่ค่อยดีแล้วนะครับของโบราแต้มนี้แม่ถือเป็นจุดอ่อนทีเดียว ม้าเอง ถอยกลับไปไล่เรือทันทีณตำแหน่งยอหญิงสองอีกครั้งหนึ่ง ยอมปล่อยให้เบี้ยแต้มนี้ฟรีนะครับถ้าเรือกินไปขุนมาติดแต้มนี้แม่ สองติดทีเดียวนะครับลุกมาก็กินโคนฟรี จารย์บุญสืบก็ เล็งเห็นอยู่นะครับแต้มนี้ ในจังหวะที่ม้าไล่เรืออยู่ก็เลยขยายเรือออกมาทางแกนซ้ายอีกครั้งหนึ่งณตำแหน่งยอหญิงสี่ ยังไม่กินแต่อย่างใดนะครับกลับมากดกินม้าอีกครั้งหนึ่ง โบราถึงกับมีปัญหาทีเดียวนะครับตั้งแต่โคนลงไปบ่อณตำแหน่งงองูสาม ซึ่งโคนของโบราเองแหมค่อนข้างที่จะเหลิงมาแล้วนะครับก็ขุนอยู่ทางแกนนี้นั่นเอง ขุนเองหลบขึ้นมาณตำแหน่งฉอชิงสามนะครับม้าไม่ได้ขาดแต่อย่างใดแม่เรือยังผูกอยู่นะครับ ถือว่าเรือแต้มนี้ยังมีประโยชน์ทีเดียว โคนเองขึ้นมาทันทีณตำแหน่งงองูห้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต้องการที่จะเป็นการต่อโคนหรือเปล่าแม่โคนกินมาม้าถึงกับลงบ่อทันทีนะครับ โบราเองแม่ จังหวะนี้รู้สึกอึดอัดทีเดียวแม่ไหนโคนจะมา2ดอกตีลูกแต้มนี้ด้วย หลากหลายทีเดียวนะครับแต้มของอาจารย์บุญสืบ ในช่วง10กว่านาทีนี้เริ่มกลับมาเป็นต่อนะครับหลังจากกินเบี้ยแต้มนี้ได้แม่พัวพันทีเดียวนะครับแต้มนี้ก็คือจุดอ่อนอีกนั่นเอง เรือนะครับณจังหวะนี้นะครับ ก็ขยายคลองออกมาณตำแหน่งกอไก่2แม่กันเบี้ยหงายนั่นเอง เพื่อหาจังหวะที่เดิน1ครั้ง ว่าแล้วโคนลุกทันทีณตำแหน่งจอจาน4ลุกจ้า แสบทีเดียวแต้มนี้นะครับ โบราเห็นว่าโคน2ดอกแรงเหลือเกินก็เลยนำม้าตัดโคนไป1ตัวณตำแหน่งจอจาน4นี่แน่ ลุกมา อาจารย์บุญสืบจะนำโคนกินลุกเข้าไปหรือเปล่านะครับ จังหวะนี้แม่เป็นบ่อม้าแม่ลงไปม้าเหยียบโคนกินทันที ว่าแล้วต้องการนะครับ สร้างแท่นหมากให้ม้านั่นเองก็เลยนำเบี้ย กินม้าทันทีในจังหวะลุกจ้า ขุนเองนะครับ จะติดกินเรือแม่ม้าตีลูกแต้มนี้อีกนะครับจะเสียทีเดินทีเดียวว่าแล้วก็ฉากหลบไปนะตำแหน่งชอช้าง2อีกครั้งหนึ่ง อาจารย์บุญสืบนำเรือกินเบี้ยฟรีทันทีแม่ แต้มนี้ถือเป็นเบี้ยตัวหลักทีเดียวนะครับ เสียไป2เบี้ยฟรีๆแล้วนะครับเบี้ยดิมตัวนี้1ตัวกับอีกตัวหนึ่งแม่โบราต้องหาเสมอแล้วนะครับ แผ่นนี้ถ้าเสมอก็ถึงกับตกรอบทีเดียว ช่วงนี้จะสามารถพลิกกลับมาเป็นฝ่ายชนะได้หรือเปล่า โคนเองนะครับณตำแหน่งขอไข่4แม่ ก็ลงมาแล้วนะครับณตำแหน่งคอควาย5เป็นโคนคู่แม่คุ้มกันกันไว้ก่อน อาจารย์บุญสืบมองเห็นว่าแม่เบี้ยแต้มนี้ก็สามารถหงายได้ทันทีนะครับแม่แต่เป็นตาโคนกันอยู่ ว่าแล้วจะทำอย่างไรก็เลยนำม้าตัวขวามือนะครับณตำแหน่งขอไข่7ก่อนหน้าเป็นม้าอุปกรณ์ขวาแม่ การทำหน้าที่ค่อนข้างจะน้อยทีเดียวก็เลยกินหั่นคนทันทีณตำแหน่งคอควาย5นี่แน่ โบราณนำคนกินม้ากลับคืนมา จังหวะนี้เองนะครับก็เลยทำให้อาจารย์บุญสืบหงายเบี้ยขึ้นมาอีกตัวหนึ่งณตำแหน่งจอจาน3จากเบี้ย2ตัวฟรีนะครับ กลับมาเป็นต่อเบี้ยหงายอีก หนักหนาสากันทีเดียวสำหรับโบราณนะครับ แต่ต้องบอกว่า ผ่านมาในช่วง15นาทีแรกก็สามารถตั้งรับทำได้ดีทีเดียว เรือนะครับณตำแหน่ง กอไก่2นะครับก็ออกคลองมาเนี่ย กินเบี้ยริมแต้มนี้นะครับมันจะทำให้ช้าหรือเปล่าเนี่ยยึกยักอยู่2ทีก็เลยออกคลองมาก่อนนะครับในจังหวะนี้เพื่อจะมาตีลุกหรือเปล่า มาเองลงบ่อทันทีณตำแหน่งฉอฉิง5อีกครั้งหนึ่ง นี่แน่ เตรียมจะเอาขุนจนทางนี้เลยหรือเปล่า โบราณนำเรือณตำแหน่งขอไข่2ตีลุกทันทีลุกจ้า ขุนถึงกับตกลงมาคลอง8ทีเดียวณตำแหน่งชอช้าง8อ้วแล้วจ้า นั่นแน่ มีเสียงด้วยนะครับ เมื่อเรือตกลงมานะครับ เรือตีลุกอีกครั้งหนึ่งณตำแหน่งขอไข่8ลุกจ้า ขุนขึ้นมาทันทีณตำแหน่งยอหญิง7ลุกต่อเนื่องนะครับจังหวะนี้ลุกจ้า แต่หมุนสืบนำม้ามาปิดลุก ถึงกับ ปิดลุกได้แล้วครับจังหวะนี้แม่ถึงกับควบคุมสถานการณ์ไว้ได้หมดแล้ว โบราเองนำขุนขึ้นมาติดเรือณตำแหน่งชอช้าง3อีกครั้งหนึ่ง นี่แน่ เรือเองก็ย่อคองลงมาณตำแหน่งฉอชิง5มาขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งณตำแหน่งชอช้าง4ในจังหวะนี้เมื่อม้ามานะครับเบี้ยหงายลุกทันที ลุกจ้า เป็นทีของอาจารย์บุญสืบนะครับ ขุนเองถึงกับ หลบลงไปอีกครั้งหนึ่งณตำแหน่งชอช้าง2นี่แน่ เบี้ยหงายกินเบี้ยคว่ำฟรีอีกครั้งหนึ่ง ถึงกับฟรี3เบี้ยแล้วนะครับ เบี้ยอาจารย์บุญสืบเยอะเหลือเกินในจังหวะนี้ ขุนขึ้นมาผูกม้าไว้อีกครั้งหนึ่งณตำแหน่งชอช้าง3ว่าแล้วอาจารย์บุญสืบนำเรือกินเบี้ยริมทันทีณตำแหน่งยอหญิง5ถึงกับหมดทั้งพวงทีเดียว โบลาเองแม่ ไม่สามารถป้องกันคุ้มกันเบี้ยได้แม้แต่ตัวเดียวนะครับในจังหวะนี้หมดเกลี้ยงหน้าตัก ถ้าเป็นเก้าเกนะครับก็ถึงกับเกหมดหน้าตักทีเดียว ว่าแล้วโคนเองนะครับ ถอยกลับไปตั้งรับอีกครั้งหนึ่งหน้าตำแหน่งงองู4นะครับแม่ จังหวะนี้เราจะเห็นว่าม้ามีสามารถตีลูกคาดแต้มนี้ได้นั่นเองทำอย่างไรก็ติดเบี้ยหงายอยู่ ว่าแล้วก็สอกเชากลับไปอีกครั้งหนึ่งนี่แน่ โคนกินทันทีนะครับ เบี้ยกินโคนขึ้นมาในจังหวะที่ไล่เบี้ยหงายด้วยณตำแหน่งงองู4อีกครั้งหนึ่ง ถ้ากินไปถึงกับเจอลูกคาดแต้มนี้นะครับ อาจจะมีโอกาสเสมอทีเดียว ว่าแล้วเรือนำมากดม้าก่อนนะครับเพื่อนำไม่ให้ม้าเปิดออกนั่นเอง แม่ถ้ากินแต้มนี้มานะครับอาจจะเจอรอยแต้มนี้แม่ถึงกับเสียม้าฟรีทีเดียว โบราเองนั้นไม่มีทางเลือกแล้วนะครับในจังหวะนี้ ก็เลยต้องหลบขุนมาอีกครั้งหนึ่งติดเรือณตำแหน่งยอหญิง4จารย์บุญสืบนำเบี้ยหงายกินเบี้ยคว่ำฟรีเรียบๆนะครับณตำแหน่งงองู4แม่ หมดกันครับในจังหวะนี้ เรือเองมากดกินเบี้ยคว่ำณตำแหน่งจอจาน7แม่ไม่ขาดแต่อย่างใดนะครับ ว่าแล้วเบี้ยหงายก็ควงกลับมาอีกครั้งหนึ่งณตำแหน่งจอจาน5มาถึงจังหวะนี้แม่ โบราเอง สรุปหมากแล้วนะครับ เป็นรองเบี้ยคว่ำถึง4ตัวแล้วก็เบี้ยหงายอีก1ตัวนะครับแม่ เลยต้องขอยอมแพ้ไปนั่นเอง สำหรับในแผ่นที่2อาจารย์บุญสืบทำได้ดีกว่าก็สามารถเข้าสู่รอบ8คนสุดท้ายนั่นเอง สำหรับแผ่นที่2ก็จบลงนะครับอาจารย์บุญสืบทำได้ดีกว่าสามารถชนะไปได้ก็เข้าสู่รอบ8คนสุดท้าย สำหรับโบรามือดีจากกัมพูชาแหมก็สู้ได้สนุกสุดมันทีเดียวถือว่าเหนียวแน่นมากนะครับก็ตกรอบไป คลิปนี้ถือว่ามีประโยชน์สำหรับพวกเรามากนะครับและต้องขอขอบคุณบริษัท AP Smart ถึงหลอดไฟ LED ต้องนึกถึง B1 Lighting และสำหรับคลิปหน้านะครับคอยติดตามผมว่าจะมีเซียนท่านไหนมาลงนะครับ นอกจากนี้ซุ้มยมเมืองประชาก็ได้เปิดเป็นทางการแล้วขอให้พวกเราที่อยู่ละแวกใกล้เคียงนะครับแวะเวียนมาเล่นที่ซุ้มยมเมืองประชาได้อยู่ตรงถนนหทัยราษฎร์ซอยหทัยราษฎร์35หมู่บ้านเมืองประชาใกล้ๆกับสวนสัตว์ซาฟารีเวิลด์นะครับมีมือดีรับแขกสำหรับทุกท่านทีเดียวนะครับ แล้วพบกับผมใหม่ในคลิปหน้านะครับและถูกใจขอให้กดไลค์กดแชร์ด้วยสวัสดีครับผม